www.spokedark.tv ภูมิใจนำเสนอ
อร่อยสร้างภาพเมนู by request นะฮะ จากพีชผลไม้ พี่ทรายสอนทำชาบูน้ำดำได้ไหมคะ เพราะว่าเพื่อนที่ทำงานนั้นหล่อมาก และหนูก็เป็นกระเทยตัวเล็กๆ หนูเลยอยากได้เมนูทำกินกันได้หลายๆ คน เพื่อหลอกให้พวกผู้นั้นคิดว่ากระเทยน้อยคนนี้สามารถทำอาหารเกาหลีได้ เพื่อว่าพวกผู้นั้นจะเมาชาบูน้ำดำของหนู และจะพาหนูไปเป็นซังกุงสูงสุดประจำบ้านของพวกนั้น พี่ทรายช่วยสอนหน่อยค่ะ รักพี่ทรายได้จริงๆอีชาบูน้ำดำมันก็คือแบบสุกี้ใช่ไหมหวานๆอ่ะซึ่งหลักๆมันก็จะเป็นมี3อย่างซังกุงจำไว้นะคะ โชยุมิรินน้ำตาล แต่เราก็จะทำการตีฟูให้ผู้เห็นว่าแบบ กูลงทุนด้วยการใส่ไอ้โน่นไอ้นี่ไอ้นั่นลงไปอีกจะไอ้โน่นไอ้นี่ไอ้นั่นมีอะไรบ้างมาพีชเราไปดูกันเป็นแบบเป็นกระเทยต้องมีฝีมือค่ะ ที่บอกไปว่าจริงๆอ่ะมันคือมีแค่น้ำเปล่าโชยุมิรินน้ำตาลเนี่ยมันก็ได้แล้วแต่ว่าแบบเพิ่มมูลค่าอย่าให้ผู้ชายรู้นี่เราก็จะใส่นี่น้ำซุปปลาโอ ปลาโอฉันชอบมากเลยที่แบบครางชื่อหนูหน่อยค่ะทำไมต้องครางวะบางทีฉันก็สงสัยอะไรแปลกๆอ่ะมันจะมีเป็นแบบปลาโอแห้งคัตสึโอะบุชิอะไรเงี้ยมาเล็กๆแบบนี้ก็ใส่ไปแล้วแต่ทุนทรัพย์นี่ แล้วก็ฉันได้สาหร่ายคอมบุมาจากญี่ปุ่นใส่ลงไปแต่ถ้าแกไม่มีคุณก็ปลาหมึกแห้งไหนก็ได้ดึงออกมาอันนึง เอ้ยไม่เอาปิดประเด็น ใส่ไปแล้วก็น้ำเปล่านี่แหละค่ะเปิดเบาๆนะคะเดี๋ยวปลาโอกระเด็นเฮ้ยถ้ามีหม้อก็ใช้หม้อนะไม่ได้ว่าหมายถึงว่าแบบพอเห็นพี่จะกระทะหนูก็จะต้องกระทะขึ้นมาบ้างเชียวเราไปที่เตาหัวเล็กเพราะว่ามันจะใช้เวลานานพอสมควรสิ่งที่ต้องใส่มากที่สุดคือโชยุคือทำเค็มไว้อะเคี่ยวเคี่ยวไปมันเค็มมันเติมน้ำได้ไงโชยุจะใส่เยอะสุดดูจากปริมาณน้ำน้ำนี่ก็ลิตรนึงได้ไหมเกินเนาะ1 2ฉันก็ไม่รู้ว่าผู้ของแกมันมีกี่คนไง คือถ้าแกเชิญทั้งแผนกมาอย่างเงี้ยก็เยอะอะเนาะ แต่ถ้าแบบคนเดียวที่หมายปองอันนั้นพี่ไม่แนะนำชาบูน้ำดำพี่แนะนำยานอนหลับ ขวดก็ได้ ขวดเปล่าๆอะฟาดทีเดียว ลากเข้าห้องรวบตึง <laughs> แนะนำกันดีๆอ่ะ อันนี้คือมิริน ใจถึงเทไปเยอะๆน้ำตาลทรายไม่เคยต้องใช้น้ำตาลเยอะขนาดนี้มาก่อนในชีวิตใส่ลงไปมีสาเกหรูหราเป็น refined Japanese สาเกอาศัยนิดนึงเพิ่มความแบบหรูหราหรือถ้าสมมุติว่าแกได้สาเกดีๆมาแบบนี้แกก็ไม่ต้องทำแล้วชาบูอ่ะก็เอาไอ้เนี่ยมอมผู้ชายไปเลยใช่ไหมบิวถ้าอย่างนี้ซื้อไหมบิววันนี้เราจะเลี้ยงสาเก ทางชื่อเราหน่อย เล่นเหี้ยอะไรของคุณเนี่ย เหี้ยโคตรหอมอ่ะของดีแม่งดีอย่างนี้นี่เองงั้นไม่ใส่ละเก็บไว้กินดีกว่า
ติดนิดนึงพี่ทรายเขาขออีกทีได้ไหมคะ
ไม่ได้กูไม่ทำให้อีกทีแล้วไอ้เหี้ยมึงลงไปตั้ง2เป๊กเมื่อกี้ อ่ะ ใส่แล้ว พอเล่าหวงกูตั้งไฟไปลืมมันไปชอบกินอะไรก็ใส่อย่างนั้นโอเคแน่นอนว่าสูตรดั้งเดิมเนี่ยเขาจะต้องมีแบบต้นหอมญี่ปุ่นอูด้งเส้นบุกเต้าหู้ข้าวโพดผักอะไรต่างๆมากมายอ่ะแต่สมมติถ้าแกชอบผักบุ้งแกก็ใส่ผักบุ้งหรือแกไปสืบมาให้ได้เพราะผู้ชายของแกชอบผักอะไรถ้ามันไม่กินผักถ้ามันไม่กินผักทำไงดีวะกินหญ้ามดไม่ใช่ทุกคนจะโง่อย่างมดไม่เอาสิอย่าเอาตัวเองไปวัดสิลูกไม่ดีก็เปลี่ยนเมนูเดี๋ยวค่อยขอกันใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้เรามาเตรียมผักที่เรามีก่อนละกันก็คือหั่นหั่นแล้วก็จัดแค่นั้นเองอ่ะมาย้ายมา อ่ะ หอมหั่นเอาแบบสวยๆล่ะได้หอมญี่ปุ่นมาอ่ะตัดให้เขารู้ว่าเป็นหอมญี่ปุ่นเดี๋ยวตัดตรงนี้แม่งผู้ชายโง่นึกว่าหัวไชเท้าอีก หอมญี่ปุ่นก็หั่นไปคลางชื่อผักหน่อยค่ะ ฉันไม่กล้าดูจริงๆนะฉันกลัวฉันขำคือฉันรู้สึกว่าฉันเก็บ 4G เอาไว้ทำอะไรอย่างอื่นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเอาประมาณนึงก่อนนะเดี๋ยวเราจะจัดใส่อันนี้อ่ะทำให้หยิบให้ดูก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะต้องแบบมีการจี่เต้าหู้วุ่นวายต่างๆมากมายพอน้อง request มาว่าทำให้ผู้กินเนี่ยพี่ก็ยอมรับว่าคิดเยอะอยากจะให้แบบขอให้ได้ขอให้โดนคนเราควรได้สัมผัสอะไรอย่างงี้สักครั้งในชีวิตแต่มันก็ไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต ทำไมกูพูดแล้วเหมือนบอกตัวเอง ข้าวโพดอย่าใช้หักดูปริมณฑลไม่ดีอ้าวไอสัตว์หันไม่ออกช่วยฉันช่วยฉันด้วยอย่าบอกนะว่ากูต้อง suburban จริงๆใช่ปริมณฑลนี่แหละดีที่สุดเกลียดตัวเองอ่ะคนเมืองนนท์อ่ะมันหนีกับเพื่อนไม่พ้นน่ะทำไม เอาหั่นตูดงี้ไม่ใช่ให้เขากินทั้งรากงี้เดี๋ยวไปงอกในตัวเขาไม่ดีรู้เปล่า มีผักอะไรที่มันจะเชิดหน้าชูตาแกก็หั่นเข้าไปอ่ะนี่อ่ะใหญ่หน่อยจะได้ประหยัด ไม่ใช่ว่าแบบ เลือกแต่แบบผงคีนัวอะไรที่มันแพงๆอ่ะเอาเงี้ยถูกดี ใส่แม่งไปทั้งหัว มีอะไรอีกอันนี้ไม่ต้องหั่นนะเนาะใส่แม่งไปทั้งอย่างเงี้ยมันจะเห็ดอะไรกันนักหนาเนี่ยนี่ก็เห็ดนี่ก็เห็ดนั่นก็เห็ดนี่ใครให้ล้างเห็ดเห็นไหมว่ามันแตกมันต้องเอาขึ้นมาก่อนแล้วหั่น <laughs> งามหน้านักนะ แดกแม่งละนี่แน่นะ แดกทั้งหัวใช่ไหมทางชื่อแครอทอะไรวะแค่น้องเขาขอว่าแบบจะไปทำให้ผู้ชายกินพวกมึงอะอกุศล คนเลวเฮ้ยแกอย่าลืมว่ามีผักกาดขาวนี่ไปถึงไหนแล้วเรื่องของเราเนี่ยชิมสิ อยากให้หวานอีกอ่ะนี่ยังยืนยันอีกครั้งว่าถ้าอยากรวบตึงอ่ะอย่าไปใส่น้ำตาลทรายใส่ยานอนหลับทีเดียวรู้เรื่องแต่เยอะๆเดี๋ยวไปจัดอันนี้ดีกว่า มาที่เตานี้เดี๋ยวเราจะได้จีเต้าหู้เห็ดเหิดอะไรอย่างเงี้ยเอาซะหน่อยจัดให้มันสวยๆเพราะน้ำนี่ก็เดี๋ยวก็คงได้ที่แล้วล่ะเดี๋ยวก็ค่อยเทใส่กันแกเอาจริงๆมันง่ายมากวิธีที่แบบอยากจะทำอะไรให้ผู้ชายกินแล้วรู้สึกว่าง่ายแล้วมีเวลาไปสระผมอ่ะไม่ใช่การกินชาบูหัวเหม็นคือแบบกำลังจะได้แล้วกำลังจะได้แล้วกำลังจะได้แล้วโอ้โหกลิ่นมันไม่ได้ไปทำอะไรที่มันแบบต้มต้มตุ๋นตุ๋น 18 มงกุฎไม่ใช่ต้มตุ๋นแบบนั้นคือที่มันกลิ่นมันไม่ติดหัวอันนี้แบบจะดีเหรอวะอ่ะเดี๋ยวเราจะจี่ไอ้อะไรพวกนี้แล้วก็จะได้จัดใส่กระทะให้เรียบร้อยสวยงามเต้าหู้ก้อนญี่ปุ่นชนิดเนื้อแข็ง ไม่จำเป็นว่าทุกคนจะต้องร็อกขนาดเราว่าเอามือมาจับหรืออะไรอย่างนี้ถ้าร้อนก็ใช้ตะหลิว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 ไปนี่ก็หน้าไปจะได้ดูดีมีอะไรทำอ่ะ ไม่ต้องเรียงสวยมากนะไม่รู้คนอื่นเป็นอย่างเราหรือเปล่านะพอเห็นอะไรที่มันเรียงสวยๆมากๆเราจะไม่กล้ากินกลัวมันพังอ่ะนี่อ่ะข้าวโพดปริมณฑลอ่ะเห็ดใส่ไปอีกมีอะไรแครอทพอมีแครอทแล้วสีสวยเนาะแน็กเนาะ หอม เอาครึ่งบนหรือครึ่งล่างบางคนจะชอบครึ่งล่างเพราะมันหวานบางคนชอบครึ่งบนเพราะมันนิ่มอันนี้แล้วแต่วัยถ้ารุ่นแม่เราก็จะชอบครึ่งบนพูดจากันถึงขนาดนี้ ลาก่อน ชิมอันนี้นะไม่ใช่ชิมอันนั้นอันนั้นปล่อยมัน จริงๆก็เสร็จแล้วนะก็เดี๋ยวก็คือแค่ตักน้ำใส่แล้วก็มีหมูมีอะไรเนี่ยเราก็แยกไว้นึกออกไหมเราจะไม่เอาโฮะลงไปในชามเดียวกันไข่ดิบเราก็เลือกไข่ดีๆเอาไข่ไซส์ใหญ่ๆหน่อยลงทุนหน่อยเฮ้ยไข่ออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะได้เอาหมูชาบูเนี่ยจุ่มปุ๊บพอเดือดก็จุ่มไข่นิดนึงเพราะลดความร้อนลดความเค็มแล้วก็ อ้ำป้อนเข้าปากอย่างนี้แค่นั้นแหละแกง่ายจะตายก็คือเราพอแล้วเราเค็มแค่นี้เราก็เอาอีสาหร่ายนั่นน่ะเอาออกไปไม่งั้นมันยิ่งงวดมันจะยิ่งเค็มไปเรื่อยแต่ถ้าสมมุติว่าเฮ้ยมันเค็มไปเติมน้ำได้ไม่มีปัญหาโอเคเนาะเราก็ตักน้ำมาใส่ในนี้เปิดไฟแล้วนะใช่ป่าวะเปิดแล้วเปิดแล้วสิ เพื่อให้ผักต่างๆนั้นได้ดูดซึมอย่างนี้ต่อให้มันเดือดปุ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 ดอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าจะทำเป็นสุกี้แบบจานเดียวแยกเสิร์ฟนึกออกไหมให้คนนี้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยทำไมกูต้องทำท่าตอแหลด้วยให้คนนี้คนเดียวก็แหวกไปด้านนึงเอาหมูอะไรต่างๆน่ะใส่ลงไปให้มันสุกและแกก็ตีไข่ไว้ฉันทำเลยก็ได้นี่หว่าใช่ไหมใช่เอาหมูหรือเนื้อค่ะโอป้า โอป้าอีเหี้ยเร็วๆเอาเนื้อเบาไฟหน่อยนะไฟไม่ต้องแบบพลุ่งพล่านมากไว้ตรงไหนดีอ๋อ วางทับแครอทอีแน็กดีกว่า
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะกันเอง แต่ถามว่าในชีวิตจริงกินผักเท่านี้ไหมก็ไม่ เพราะในความเป็นจริงเราจะกินเนื้อจนวัวร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียว อ่ะ ฉันจะถ่ายจากอันนี้ไม่รู้แหละเพราะมันสวยแล้ว โอเค เสร็จแล้ว
และนี่คือเมนูที่จะทำให้ฟินกับการสะบัดเนื้อเข้าซอกฟัน นั่นก็คือสุกี้น้ำดำนั่นเอง น้ำซุปในตำนานที่ถือกำเนิดขึ้นมาแถบทางตะวันตกของโนฮาร่าที่ต้มด้วยสาหร่ายคอมบุและปลาโอแห้งที่มีชื่อจากเมืองชินโนสุเกะเพิ่มรสเค็มด้วยโชยุ ตัดหวานด้วยน้ำตาลทราย พร้อมอัดความนัวที่มีด้วยมิริน และสาเกชั้นเยี่ยม ที่ทำให้เกิดน้ำซุปชั้นดี ที่ผ่านการต้มอย่างพิถีพิถัน ส่งกลิ่นหอมหวนยั่วยวน แม้จะมีเนื้อกี่สิบกิโลก็ไม่พอ ใส่ผักตามใจชอบ
ช่วงชิมวัดใจ วันนี้เชิญพบกับสมาชิกใหม่ของ
บ้านใส่ทอง
บ้านทรายทอง
คุณรักครับผม
แล้วครับผม
ตอนนี้เลิกแล้วทุกอย่างไม่ขายไม่จำหน่ายไม่เสพแล้วนะเลิกหมดแล้วหันมาเสพสุกี้แทนไหนคุณจะสาธิตไหมโอปป้านี่โอปป้าชวนเพื่อนมา
แล้วก็คนใหม่ เลิกหมดแล้ว ที่สายควันนี่นะ สำหรับรักนะฮะยังไม่เคยกินชาบูน้ำดำอยากจะรู้ว่ากินยังไงเรามา step by step การกินชาบูน้ำดำกัน
ถุย มึงเคยมีคนบอกว่าแบบอยู่ๆอยากถีบมึงไหม
มีพี่
เออเนี่ยกูเป็นคนที่สองแล้วกัน
<laughs> โอเคก่อนแรกอย่างอื่นตอกไข่ใส่ชามนี้ก่อนก่อนอื่นอย่างแรก
เออได้แหละมันหิวมันลนมันลน
เฮ้ยไข่สดอยู่ตีเหมือน
แดกเปลือกไข่เข้าไปไม่ใช่
ไม่ใช่ครับพี่อะไรจะอยากแคลเซียมขนาดนั้นเสร็จแล้วก็ตีไข่เหมือนกำลังจะทำไข่เจียวเลย
หม้อนี้ต้องขอบคุณเฟิร์นด้วยนะเฟิร์นเอาหม้อมาให้
อ๋อ เพราะว่าอันนี้เป็นหม้อของเฟิร์นนะครับผม
แล้วถามว่าแผนกตัดต่อเคยได้กินไหม
ไม่พอได้ประมาณนึงแล้วเอาเนื้อขึ้นมาชิ้นหนึ่งคีบขึ้นมาคีบเลย มับ เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
อย่าพึ่ง
อย่าบุมบามรักใจเย็น
โอ้โห ใจเย็น
Watch and learn Watch and learn
วัด ดูและจำแนะนำไปใช้ลวกแป๊บหนึ่งเอาจุ่มเข้าไปในน้ำดำเอาแค่แบบเปลี่ยนสีนิดหน่อยโอเค
จากนั้น
แล้วก็จิ้มไข่
ไข่ที่ตีไว้อะไม่ใช่ไข่นั้นนะ
ไข่ที่ตีไม่ใช่ไข่ทีเด็ดสุดละเข้าปากหนึ่งสอง
อุ้ยรักพยักหน้าแล้วเฮียรักพยักหน้าแล้วกล้องรับได้หรือเปล่า
เอาแล้ว
เชื่อตื่นเต้น
เป็นไง ของดีเสร็จแล้วอ่ะมันมีไอ้ผักพวกเนี้ยกินคู่กับไอ้เนื้อที่เราจิ้มไปเมื่อกี้แล้วมันจะได้รสชาติเพราะว่าผักมันซึมน้ำซุปไปแล้ว
ใช่รักก็กินอะไรง่ายๆพวกข้าวโพดอ่ะ
เดี๋ยวเรากินอะไรยากๆเช่นพวกเนื้อแทนอะไรพวกนี้เดี๋ยวมันจะย่อยยาก
ใช่ใช่สงสารเขาไม่อยากให้เขาลำบากรักกินเนื้อให้หมดเลยก่อนที่มันจะเอาหมูลง เอาร้อนร้อนร้อนอันนี้ต้องทำน้ำจิ้มทำอะไรเพิ่มไหมบิวที่รักเราต้องการน้ำจิ้มอะไรเพิ่มไหมไม่ต้องก็เนาะฟินเนาะโอเคเนาะใช่ไหม
เอาให้คุณพีทลองเอาไปใช้จับผู้ชายดู
ร้อนไงนายร้อนไงพูดไม่ออก <laughs> พูดไม่ออกอยู่
แล้วผู้ชายก็ทำอย่างนี้
โอ้คลางชื่ออยู่
โห
นี่มึงเป็นลุกหรือเป็นรับเนี่ยคลางแบบนั้นนะ
อร่อยครับพี่ happy ดีดาสบายใจ
ดีนะดีนะดีนะเพราะเราบอกแล้วจริงๆว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือโชยุมิรินแล้วก็น้ำตาลทรายแค่นั้นเองพวกสาหร่ายอะไรอย่างนี้เราเอามาตีฟูแบบเพิ่มมูลค่าแบบอยากได้ไงอยากได้ผู้ชายก็ใส่เยอะๆอย่างนี้คือมึงไม่ชวนเพื่อน
ใช่ กับ ไม่พี่ชวนทำไมอ่ะเนื้อดูเนื้อเหลืออยู่ชิ้นเดียวแล้วนี่สองคนนี้จะตีกันตาย
อ๋อ ที่นั่งนิ่งๆกันนี่คือมึงจะงัดกันใช่ไหม
อันเนี้ยคือแรง
อย่างถ้าอย่างเงี้ยไม่อร่อยเนอะแม่งแบบมันต้องแบบของใหม่ๆจุ่มๆอ่ะ
ของดี มันต้องจุ่มแบบจุ่มแป๊บเดียวเมื่อกี้อันนี้มันแข็งไป
แข็งก็ไม่ต้องกินไงแข็งก็ แข็งก็หยุด
แข็งจังเลยอะคอ
<laughs>